สวัสดีพวกเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่ในแมพ alphabet นะครับ เย้เย่เย่เย่เราจะได้ตามหาตัวอักษรแล้ว คุณยาย เดี๋ยวเรามาตามหาตัวอักษรกันครูบดิตก็บอกว่าใช่ใช่เราไปตามหาตัวอักษรกันดีกว่าครับปะพวกเราลุยกันเลย มาดูกันนะครับว่าต่อตอปิโดจะได้กี่ตัวนะครับ นี่อะไรอ่ะ H เหรอ เย้ได้ H นะครับเรียบร้อยได้ตัวแรกแล้ว โอเค ไปหาตัวต่อไปดีกว่า ตัวนี้ใช่เปล่าตัว A อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นรูปปั้นเฉยๆ ส่วนอันนี้คืออะไรอ่ะ Rainbow Friends G ว้าวได้เรียบร้อย และอันนี้ล่ะ อันนี้คือเติม Robux นะครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะครับ เติม Robux ชัดๆนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าใช่ โอเคแถวๆนี้น่าจะซื้อแพ็กหมดเลยทุกคนเรามาที่กองไฟนี้ดีกว่า มีไหมไม่มีนะครับ แล้วฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ตรงนี้มีไหมเชิบเอิบเอิบฉันออกไม่ได้ ฉันติด โอเคออกมาได้แล้ว <laughs> ตรงฟักทองตรงนี้ไม่มีนะครับเจอแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นี่เอง ตัว N นะครับ เรียบร้อย โอ้เริ่มสนุกแล้วสิพวกเรา ตรงรถนี้มีแอบอยู่ไหมไม่มีนะครับ ฝั่งนี้ เอ้าเจอตัวหนอนตัว Q นะครับ ตัวหนอนตัวนี้มาที่ camping ตรงนี้นะครับ camping ตรงนี้มีไหมเอ่ย ไม่มีเลยนะครับ camping เราปีนตึกได้ไหมฟึบฟึบขึ้นมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวเจอแล้วตัว J เรียบร้อยนะครับ ตัว J เจอแล้วนะครับ ตัวต่อไปฝั่งนี้มีไหมเอ้ยเดี๋ยวเจอนะครับ ตัว B อยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค คุณยายแกรนนี่เป็นคนบอกนะครับ ตรงนี้ไม่มีละเรียบร้อยนะครับ เราเจอหมดแล้วตรงนี้ ฝั่งนี้มีไหมเอ๊ะเดี๋ยวนะ ประตูนี้ไม่ใช่ ฉันว่านะ มันต้องอยู่แถวแถวตึกนี้แน่เลยเนี่ย ปีนได้ไหมปึ๊บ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 ขึ้นมา มันติดอะทุกคนปึ๊บอ่ะขึ้นมาบนตึกละ ตรงนี้จึงไม่มีเลยนะบนตึกนี้ หรือว่ามีใครเจอช่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนปึ๋งขึ้นมาตึกนี้มีไหมซ่อนอยู่ไม่มีนะครับ แสดงว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้ ขอดูแบบว่าใกล้ๆหน่อยจึงบ้านหลังนี้อ่ะไม่ใช่บ้านสิตู้คอนเทนเนอร์ไม่มีนะครับเฮ้ยเจอแล้วทุกคนนี่เป็นกริดนะครับตัว H นี่เจอแล้วเรียบร้อยโอเคเราไปที่อื่นมากดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดเดี๋ยวนะมงกุฎนี้หรือว่าจะเป็น Rainbow Friends เจอบูนะครับเจ้าบูเป็นตัว K เรียบร้อย อันนี้น่าจะเป็นเฉลยนะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเจออีกแล้วซอกตึกนี้ตัว P เรียบร้อยนะครับตามซอกตึกนี่มีเยอะมากนะเนี่ยส่วนฝั่งนี้มีไหมมีตัว Z นะครับ pumpkin หลบอยู่ตรงฟักทองนี่เอง แล้วก็ด้านหลังนี้ไม่มีฝั่งนี้จึงโอเคซอกตึกนี้ดูแล้วนะครับเรามาฝั่งนี้บ้างดีกว่ามาคุณยายแกรนนี่หายไปไหนอะเดี๋ยวเจอ Angry O แล้วก็ฝั่งนี้ม้านั่งไม่มีนะครับต้นไม้แล้วก็เจอมงกุฎอีกแล้ว camping ตรงนี้นะครับพวกเราจึงเจอ blue eye นะครับนี่แต่ถ้าพี่ต่อตอปิโดก็คือ I love you นั่นเอง อุ้ยเดี๋ยวเจอตัว M โอ้เจอหลายจุดเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้เข้ามาในกระท่อมแห่งนี้นะครับมีไหมข้างบนสำรวจดีๆฝั่งนี้เรียบร้อยตัว V เจอแล้ว แล้วก็บนหินนี้ไม่มีนะครับเต็นท์นี้ซ่อนอยู่ตัว N เจอเรียบร้อย แล้วก็ต้นไม้นี้ตัว I ฉันนั่นเอง เป็นไงล่ะโอ้โหโหสุดๆไปเลยเอ้ยเดี๋ยวมีซ่อนอยู่ตรงนี้นี่ตัว O นะครับเป็นแหวนกระท่อมแห่งนี้มีไหมเอ่ยจึงดูข้างบนข้างบนไม่มีตรงนี้ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีนะครับโอเคงั้นเราผ่านไปก่อนโอ้โหสูงเหมือนกันนะเนี่ยตัว F ตัวนี้ฉันเจอถึงตัว E นะครับ Angry E แล้วก็ข้างในเป็นถ้ำนะครับคล้ายๆ Minecraft เลยเราเข้ามาก่อนละกันน่าจะมีเยอะนะในนี้มีตัว D กับตัวอะไรเนี่ยตัว E เหรอแขวนอยู่ตัว E นะครับโดนแขวนอยู่แล้วก็ตรงนี้ตัว D มาโดนขังอยู่ตรงนี้นี่เองพวกเราน้ำมันตรงนี้โดนได้ไหมโดนได้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้มีไหมฝั่งนี้จึงเข้ามาไม่มีเลยนะครับคุณยายบอกฉันเจอแล้วนี่อ๋อนี่เหรอตัว X นะครับโอ้โห โกรธแล้วก็ข้างบนนี้เดี๋ยวนะใช่ไหมถึงตัว T นะครับฉลามฉลามนั้นชอบงับคุณ อุ้ยเดี๋ยวเข้ามาตรงนี้ได้ด้วยเหรอทางลับนี่ตัว F นะครับ Angry F ในที่สุดเราก็ได้ตัวนี้นะครับขึ้นมาข้างบนดีกว่าจึง แล้วก็ตรงนี้มีไหมตัว O นะครับในนี้ก็มีเดี๋ยวนะฉันเห็นอยู่ไกลๆฝั่งนู้นแล้วจะขึ้นยังไงเนี่ยถึงตัว Z นะครับ Halloween Z อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นกริดถึง Blue กิด A นะครับแล้วก็ฝั่งนี้โอ้โหเจอหลายตัวอยู่เจอ X นะครับแล้วเราสามารถเปลี่ยนอะไรได้ไหมอันนี้อ๋อนี่ไงปลดล็อกได้นะครับแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนได้ไหมเดี๋ยวขอลองสักตัวหนึ่งเอาตัวไหนดีเพื่อนๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมาตรงนี้ตัว F ดูนะครับเปลี่ยนได้ด้วย <laughs> เป็นตัว F เป็นตัว I อะไรเนี่ยจึงนี่ครับเป็นตัว F นะครับแล้วก็เดินนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าเปลี่ยนแล้วมันแหลกขึ้นหรือเปล่าดูสุดน่ารักนะครับตัว N ก็มีนี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว I นี่เป็นไงเราลงไปในนี้เหรอจึงลงมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะเราจะกลับร่างยังไงอ่ะเพื่อนๆกลับร่าง <laughs> กลับไม่เป็นนะครับไม่เป็นไรนะครับอ่ะเราเล่นร่างนี้ไปก่อนนะครับอ๋อปีนได้แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่นะครับมาเราไปกันต่อนะครับข้างล่างนี้มีไหมเอ่ยรู้สึกว่าล่างนี้จะดูยากเหมือนกันนะเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่เจอเลยตรงนี้ล่ะไม่มีนะครับมีแมงมุมอยู่เอ้ยเดี๋ยวนะนี่ไง Spider A ข้างบนนี่เจอแล้วนะครับ Spider A เรียบร้อย โอเค เราไปกันต่อดีกว่า เมื่อกี้เราเข้ามาทางไหนเนี่ย อ๋อ เราขึ้นมาตรงนี้ฟึบทางนี้ยังไม่ได้มาเลย ตรงนี้มีไหมซ่อนอยู่นะครับ ตัว A พวกเรา นี่ซ่อนอยู่ตรงนี้ตัว A นี่พวกแกรนนี่คูบอดี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปกันต่อนะครับมีซ่อนอยู่ไหมไม่มีละ น้ำตกตรงนี้เหรอ น้ำตกตรงนี้มีไหมไม่มีเจอฮาโลวีน W นี่ แล้วก็ตรงนี้จึงไม่มีนะครับ น่าจะหมดแล้วมั้ง ฝั่งนี้โขดหินโอเค เรากลับออกไปก่อนดีกว่า อะไรนะแกรนนี่ นี่ตามฉันมาสิฉันเจออยู่ข้างบนเนี่ย มีเหรอ ตรงนี้เราเดินผ่านมาแล้วนะ เดี๋ยวนะ ไม่ได้สังเกตเลย อ๋อ นี่ไง มีจริงๆด้วยพวกเรา เจอตัว K นะครับ ข้างบนนี้ โอ้โห แกรนนี่เก่งมากเลย ตรงฝั่งนี้เรายังไม่ได้ดูเลย เปิงตัวดี แล้วก็ตรงนี้มีไหมไม่มีบ้านหลังนี้เหรอ บ้านหลังนี้เรายังไม่เข้ามาเลย จึงเข้ามาก่อนนะครับ เป็นโรงเรียนนะครับ ไม่ใช่บ้านนี่นาอ่ะ เจอกริด F นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้มีไหมเอ้ยแปลกลบกระดานเป็นตัว A โอ้เจอเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาห้อง 102 นะครับปึ๊บตัวอะไรอ่ะ B เหรอ แล้วก็อันนี้ตัว A ได้มาแล้ว แล้วก็ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็แกรนนี่อะไรอ่ะ ไม้บรรทัดเปียโน N โอเค เรียบร้อย 101 102 ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆอยู่ห้องอะไรแชร์กับพี่ต่อตอปิโดได้นะ ห้องสมุดมาดีกว่า นี่ Blue F นะครับ แล้วก็ตัว H Angry S แล้วก็ตรงนี้กล่องอะไร C โอเค เรียบร้อย ห้องน้ำชาย มีไหมเอ่ย แล้วห้องน้ำตรงนี้อ่ะเราต้องล้างมือทุกครั้งนะครับทุกคนเข้ามา โอ้ในส้วมมีตัว P แล้วตรงนี้ล่ะ ไม่มีนะครับ เอ๊ะ Angry G เดี๋ยวขอค้นตรงนี้ก่อน ดูซิว่ามีไหม ตรงนี้ไม่มีครับ มีแค่2ฝั่งนี้ โอเค ออกไป เข้าห้องน้ำหญิงก่อน ขออนุญาตนะครับปึ๊บตัว D แล้วข้างในล่ะ ข้างในไม่มีนะครับ ตรงนี้ไม่มี ออกไปดีกว่า ถึงห้องสมุดไปแล้ว แล้วก็อันนี้ไปแล้ว ห้องนี้ห้องเก็บของเหรอ ปึงกริด E นะครับ ตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็มุมนี้น่าจะได้แล้วมั้ง Angry J นะครับ แล้วก็อันนี้เอ้าทำไมมานั่งอยู่เนี่ย <laughs> ตัว V นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้มีไหมไม่มีนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวตัว T อยู่ตรงโคมไฟนะครับ โอ้โห ในโรงเรียนนี้เจอเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอ้า เดี๋ยวออกด้านหลังได้เหรอ มาฝั่งนี้นะครับ หลังโรงเรียน ตรงนี้มีไหมตรงนี้มีนะครับ กดไม่ได้ อ๋อ หรือว่ามันอยู่ข้างในตัว D Wish D นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เจอแล้วอ่ะ เราไปตรงโน้นก่อนดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ซอกนี้ตัว C เรียบร้อยนะครับ เดินผ่านมาตรงนี้เจอเฉย ตรงนี้มีจรวดอยู่ เดี๋ยวนะ ขึ้นไปข้างบน อ้าว เจอนะครับ ตรงชนวน Shift H นะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ เดี๋ยวนะ บ้านหลังนี้เข้าไปยัง เข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวนะ ขึ้นไปข้างบนเจอแล้วตัว E นะครับ แล้วก็ข้างบนมีอีกไหมข้างบนน่าจะเยอะนะ ตัว I กริช I นะครับ แล้วก็มาดูรอบๆนะครับ น่าจะบนสุดน่าจะมีนะ ปีนยากขนาดนี้ จึง แล้วก็ขึ้นมาอีก ค่อยๆค่อยๆปึ๊บมาที่ปากแล้วปากตัว F นะครับอ๋อข้างบนมีนะครับนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยจะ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 เออจดมาปึ๊บเฮ้ยจะเฮ้ยจะเรียบร้อยเออจะ จะโอ้โห
ยากเหมือนกันนะเนี่ย
แกรนี่บอกครับ เรียบร้อย เราขึ้นมาอยู่บนสุดแล้วโอ้ตัว Z นะครับ โอเคเราหาไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับคือตอนนี้ได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย53นะครับอีก50เนี่ยใครอยากให้เราเล่นเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะอยากให้หาต่ออะไรอย่างงี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆหาเจอช่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับโอ้โหเป็นแม่มดเลยโอ้ลงไปถึงไปละทุกคนบาย ดูโอ้เปลี่ยนร่างกันใหญ่แล้วครับ <laughs> โอ้